ยิ้มบ้างเอกใบบางครับ
ยิ้มบางเอกใบบางยิ้มบางเอกใบบาง
ยิ้มเหอะ
ยิ้มบางเอ็กใบบาง
ยิ้มบ้างเอ็กใบบางบ้างเอ็กใบบาง
บ้างเอ็กใบบาง
เอ้ยไม่ใช่นั่นนี่ยิ้มบ้างเอ็กใบบาง
ไปไปปั่นต่อปั่นต่อ
ปั่นต่อ
แล้วถ้าไม่ปั่นต่อ
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กับโครงการอะไรนะชื่อ
ยิ้มบาง
ยิ้มบางเอ็กใบบางนะคะ
เขาบอกว่ายิ้มบ้างใบบ้าง
ยิ้มบ้าง
ยิ้มใบบ้าง
ใบใบบาง
โอเคยิ้มบ้างใบบางนะ
ยิ้มบ้างเอ็กใบบาง
ยิ้มบ้างเอ็กใบบางนะคะเออวันนี้ก็มาเซลเวกัน
ยิ้มบ้างใบบ้าง
เอาสักทีเหอะชื่ออะ
เราจะยิ้มกันใช่ใช่ไหมวะ
ยิ้มนี่คือยิ้มจริงๆเหรอยิ้มแปลที่แปลว่าเย็น
กลับไปนะครับถ้าน้องผ่านมันมาได้นะครับ
น้องจะไม่มีวันย้อนกลับ
ห้าดาวครับ
เฮ้ยไก่ย่างอยู่ปลายทาง
ว่าเราไม่
ไม่เป็นไรก็ไปเรื่อยๆเจอรถมอเตอร์ไซค์สวนเดี๋ยว
ก็ตบ
ตบ
แล้วเราก็ค่อยๆคืบคลานผ่านเข้าไปนะครับ
เดี๋ยวจะปั่นนะคะขับผ่านไร่ส้มแล้วก็ไร่ อ้อย ไร่ข้าวโพดด้วยเหรอมันมีเหรอ
มีต้นมะพร้าว
มีต้นมะพร้าวด้วย
ต้นตาลด้วย
ต้นตาล
มีทุ่งทานตะวัน
ทุ่งทานตะวันด้วย
ตาลจระเข้
เหมือนทำค่ายตอนเนี้ย
ไปที่ไหนบ้างคะพี่บิ๊ก
สวัสดีครับผม
เอาเอา
เฮ้ย
บาง
เฮ้ย สวัสดีครับ
ประเด็นคืออะไรวะ
ผม
ใส่หมวกไปแล้วอ่ะ กูถอดได้อีกทีคือตอนเย็นเลยนะ แล้วต้องอาบน้ำเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะมันจะ
มันจะลู่ลง
ไหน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 โชว์ดิคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
ไม่ไม่
คอนเทนต์คอนเทนต์
บูลลี่พวกมึงบูลลี่
เฮ้ยไม่คอนเทนต์
พวกมึงบูลลี่
ไม่บูลลี่เนี่ยจะไปไอ้บิ๊ก
ไปกูเอาคันนี้ไปดีกว่า
เอออันนี้บอกมันใหญ่กว่า
เอากูไปด้วยนะบิ๊กเอา
ปวดปวดหีอ่ะ
เย็นเฉียบอ่ะ เย็นเฉียบอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
ไปช่วยบอกน้องด้วยก็ได้นะพี่ถ้าพี่ว่างนะน้องเขาจะสตาร์ท
อ้าวกำลังจะอัดคลิปเลยเจอกันค่ะ
นี้ซอยติดกับข้างปั๊มน้ำมันนะครับ แต่ถ้าออกทางนี้ ไปซอยพุทธบูชา
เส้นทางก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่เด้อ
เอ่อ เดี๋ยวนะ จริงๆแล้วไม่ มาแล้วครับ เข็มยาวจ้ะ
มีการ เปลี่ยนจักรยานเกิดขึ้นนะคะอ่ะไปต่อแล้วค่ะเจอกันสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็หยุดพักที่จุดแรกนะคะเป็นในส่วนของ เนินช้างศึกไม่ใช่ เป็นป่ามะพร้าวนะคะ เป็นมะพร้าวดนนะคะ มะพร้าวชลบุรี อ่าคนนี้ก็รับหิ้วเหมือนมะพร้าวที่ภาคเราเหมือนกันนะคะ มะพร้าวพินพรใช่ ต้องถามเขาว่าถ้ารับหิ้วอีเป็นบ่อยเท่าไหร่ มะพร้าว เจ็บโหนกมากอะเอาจริงๆมันเจ็บ
ถ่ายรูปได้ ไม่เห็นรอด
เสนอหน้ามา
ถ่ายบูมแมลงกัน
เขาไม่ได้บูมแมลงเขาถ่าย
เป็นคลิปความรู้สึกของห้าร้อยเมตรแรกเป็นไงคะ
ห้าร้อยเมตรแรก ตอนแรกมันจะกว้างกว่านี้นะตอนนี้ก็จะแคบลง หมายถึง
<laughs> ทางเหรอโอเค มาถึงทางเนาะกิโลเมตรแรกเป็นไงคะคุณเยาวราช
เฉยๆค่ะรู้สึกแบบ
อ๋อชินแล้วเนาะ
เล่น
เรา daddy ที่พาไปปั่นนี้แบบ feel นี้ไหมคะ
daddy กูพาไปปั่นตอนไหนก่อน
อ๋อไม่ได้พาไปหรอ
ไป
ไปแล้วครับผม
รอก่อนดิ ตอนนี้เรามาถึงจุดพักจุดแรกแล้วนะคะเป็นแบบไร่ส้มแต่ว่า ส้มที่ไม่ใช่ส้ม อัดคลิปอยู่ ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จจากการเซเวปั่นจักรยานแล้วก็มาดูสถานที่จริงนะคะว่าป่าชายเลนที่เราจะมาปลูกเนี่ยเออมันเป็นอย่างไร ได้นะ ประธานโครงการน่าเครียดเลยค่ะ ปั่นสี่กิโลพอ
ที่กูคิดอ่ะอาจจะหรือไม่ก็ขาปั่น ปั่นออกมาตั้งแต่บางบุตรแล้วก็เข้าไปข้างในแล้วก็ขากลับอ่ะปั่นออกมาแค่สี่กิโลพอแล้วก็
แล้วก็รถบัสมาตรงนี้
ให้รถให้รถมารับตรงนี้ แล้วเอากลับ ไม่งั้นเดี๋ยวตายเหี้ย
ใช่
เพราะว่า จะปั่น
รวมทั้งหมดก็ปั่นประมาณสิบสองกิโลนะคะ ไปประมาณ ไปประมาณ เจ็ดจุดเก้า โลกับประมาณสี่กิโลนะคะก็เป็นว้ายสิบสองกิโล อ่า นี่นะคะ ทางเข้าป่าชายเลน อุ้ยสูงมาก โอเค ผู้ชมดูสะพานสิคะ สูงแบบ
เหมือนจะมากกว่าสี่ห้า
จริงพอ เอ็ม จี บวกเข้าไปอะปั่นไม่ไหวหรอก
ไม่ไหวอ่ะ มันมันมันไม่ขึ้นอ่ะ
อันนี้มึงต้องปรับแบบเล็กสุดหน้าสุด
เกียร์โลสุด
แบบฟรีไปเลยอ่ะ
ถ้าเป็นกูกูจะแบก
กูเข็นขึ้น
คุณผู้ชมมันสูงจริงๆมันแบบเฉียงแบบเฉลียงโอ้โหเดินยังเหนื่อยเลยอ่ะ
มึงแค่เดินยังเหนื่อยกับต้องแบกจักรยาน
อุ้ยคุณพี่
มึงแล้วกว่าจะ
มอไซค์ก็ขึ้นไม่ไหวเป็นกูอ่ะ
กว่าจะถึงเลยดิเออมอไซค์ก็น่ากลัวอยู่
กูเคยนั่งเรือผ่านตรงนี้ไปกินข้าว
อุ้ยสวยอ่ะทำไมเขาไม่ทำสะพานเตี้ยๆวะ
สวยมากอ้ำ
เออกลัวนะ
เออ ปลอมปะ ดูออกเหรอ
สปีดโบ๊ท
ไม่ใช่ อันนี้ห่างยาวโบ๊ท
สปีดโบ๊ท
ห่างยาวโบ๊ท
เลี้ยงก่อนดีเนี้ยเดี๋ยว
เอ้ยถ้าปล่อยไหลเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัวกลัว คุณผู้ชมตอนนี้ก็เดินมาถึงข้างในแล้วนะคะ ก็คือว่า กล้วยเวอร์ กล้วยแปลว่าอะไร ไม่แปลว่ากลัว ประธานโครงการว่ายังไงบ้างคะ
ก็ <laughs> ก็อึ้งอยู่ครับ เปลี่ยนแผนเยอะเลยครับ
รู้จักคำว่าอ่อมปะ เห็นแล้วอ่อม
ไม่ต้องไปจุดแล้วไอ้เหี้ย